สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาแกล้งพี่เคนกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะกลายร่างเป็นคุณรถไฟโทมัสใจดีไปช่วยเหลือพี่เคนกันก่อนนะ แล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยเราก็จะมาแปลงร่างเป็นปีศาจรถไฟชูชูชาวที่เป็นตัวผู้หญิงนะคะ ซึ่งเป็นโมเดลของชูชูชาวตัวที่เราเปลี่ยนเป็นผู้หญิงตัวสีชมพูนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราบินไปหาพี่เคนกันก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าพี่เคนเนี่ยเขาจะกลัวชูชูชาวที่เป็นตัวผู้หญิงหรือเปล่านะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาเจอชูชูชาวที่เป็นตัวผู้ชายไปแล้วนะปาร์ตี้พี่เคนทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อกำลังปลูกผักผลไม้อยู่พอดีเลยเหรอ นี่ได้เวลาป่วนพี่เคนซะแล้ว นี่รู้สึกว่าน้ำที่ไว้สำหรับปลูกแปลงผักเนี่ยมันจะเยอะนะ เขาขอตักน้ำออกแล้วกันนะ
ฮะ อ้าว เฮ้ย น้ำหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย อ้าว ฝั่งนี้ก็หาย เฮ้ย แปลกจัง
ดูดน้ำให้แห้งเลย ไม่ให้ปลูกผักผลไม้แล้ว
เฮ้ย ฝั่งนู้นก็หาย เอ้า งานงอกแล้ว เฮ้ย มันน้ำอมตะนี่นะ แล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ
มันไม่เอามาตาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวตักใหม่ก่อน
มันหมดแล้ว
อย่างดีในในบ่อยังมีเนี่ย เอ้า เฮ้ย
ไม่มีแล้วในบ่อก็หดหาย
ว้า น้ำหายหมดเลยโอ้ย
เหือดหายหมดแล้ว
ทำไมตักมาถังเดียวน้ำหายหมดบ่อเลยเนี่ย เอ้า เฮ้ย หมดกันเฮ้ย
แถวนี้ไม่มีน้ำแล้ว ต้องไปตักในแม่น้ำแล้ว
เฮ้ยหรือจะเห็นมันร้อนเกินไปอ่ะ เฮ้ย แปลกจังเลยเนี่ย
<laughs> มีแดดร้อนเกินไปด้วยเหรอ
นี่เราอยู่ในทะเลทรายหรือมันแห้งแล้งอะไรขนาดนี้แล้วเนี่ย ต้องไปเอาน้ำมาใหม่แล้ว
เดินไกลหน่อยนะ ทนเดินไกลหน่อย <laughs> มานี่เร็ว นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะดูดน้ำออกให้หมด
อ่ะใครยังช่วยหน่อยนะมีแม่น้ำอยู่ เอาเฮ้ยว้า
เอาฟองน้ำดูดน้ำออกให้หมด <laughs> ไม่ให้ตัก
น้ำน้ำน้ำหาย เฮ้ย น้ำหายไปไหนอ่ะเอาเฮ้ยแล้วสปองมันมาจากไหนเนี่ย
ไม่ให้ตักหรอก หลอกให้งงไม่ให้ตักหรอก
ฮะแปลกจังเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าทะเลทรายแถวนี้มันแห้งแล้งเนี่ย ไมคราฟมีระบบอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยทะเลทรายที่ไหนเขามีฟองน้ำกันบ้างเรา
ฮะเดเฮ้ แต่ก็ได้น้ำมาถังเนื้อนะ
อันนี้คือจะคิดลึกเกินไปหรือเปล่า
รีบกลับไปทำที่บ้านดีกว่า
เรายังไม่เห็นแล้วนะว่าเราเป็นแมลงด้วงนะ
หวังว่าน้ำที่บ้านนะจะยังไม่หมดบ่อเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยน่าสงสารต้องเดินกลับไปตักน้ำกลับไปกลับมาที่ห่างไกลซะด้วยโอ้ย
แครอทจ๋าแครอทของพี่เคน น้องวัวน้องวัวรอพี่เคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมารีดนมวัวนะ
เดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็นคุณรถไฟโทรมาไปช่วยเหลือพี่เคนกันแล้วกันนะ
ทำน้ำอมตะแป๊บ อ่าโอเค
แต่ว่าตอนนี้ขอแกล้งก่อนละกัน
ใครยังชั่วหน่อยเนี่ยเอ๊ะน้ำมันก็ปกติดีนี่นะแล้วเมื่อกี้น้ำมันหายไปไหนอ่ะ
เอาล่ะน้องวัว ลงไปก่อนลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะทำให้น้องวัวหล่นลงไปก่อนนะ แล้วก็จะเอาวัวเนี่ยใส่ขวดโหลแก้วไป นี่วางไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวพี่เคนเนี่ยเขาจะต้องมาให้อาหารวัวใช่ไหมแล้วเขาก็จะเห็นวัวเนี่ยมันอยู่ในขวดโหลแก้ว
อ่าเรียบร้อยละน้องวัวจ๋าพี่เคนมาแล้วจ้า เอาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ น้องวัว น้องวัวไปทำอะไรในขวดอ่ะ เกิดอะไรขึ้นใครเอาวัวพี่เคนมาใส่ขวด เดี๋ยว
น้องวัวสูญพันธุ์แล้วขยายพันธุ์ไม่ได้แล้ว
ออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยตุยเย่หมดแล้วตายแล้ววัวพี่เคนโอ้โหเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำพันธุ์ไม่ได้แล้วกลายเป็นขวดนมไปแล้ว
เมื่อกี้ยังเห็นเป็นตัวอยู่เลยอ่ะ โอ้โห เปิดฝาขวดก็ไม่ได้ด้วย แล้วจะเอาออกยังไงเนี่ย น้องวัว ร้องก่อนนี่ โอ้โห ไม่มีใครร้องเลย โอ้ไม่ วัวตายตุยเย่หมดแล้วอ่ะ ตายหมดฟาร์มเลยเนี่ย
กลายเป็นขวดนมวัวไปแล้ว
เอ๊ะ มันเป็นโรคระบาดหรือไงอ่ะ โรคขวดเหรอ
โรคระบาดอะไรเราไม่ใช่
เฮ้ยต่อยังไงมันก็ออกมาเป็นถังอ่ะเฮ้ยงงจุงเบยอะเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลยเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้ยังเห็นเป็นตัวอยู่เลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละตอนนี้มันเข้าไปอยู่ในขวดโหลแล้วใช้งานไม่ได้แล้วและตอนนี้เราก็จะกลายร่างแปลงร่างเป็นปลาดาวไปแกล้งป่วนพี่เคนต่อ
โอ้โหต้องไปหาจับใหม่หมดเลยเนี่ยงานงอกแล้ว
สงสัยต้องใช้พายุช่วยนะเนี่ย
แล้วแถวนี้มันก็หาวัวยากซะด้วยนะเนี่ย
เสกพายุทะเลทรายละกันให้มันเกิดอุทกภัยก่อนนะ
ตายแล้วนมวัวก็ไม่เหลือเลยดิ
ให้อารมณ์พายุทะเลทรายไปกินดีกว่า
เอ๊ะฝั่งนู้นจะมีวัวไหมนะไปดูดี
เอ้ย <laughs> ยังไม่รู้ตัวนะว่าจะโดนแกล้งด้วยพายุทะเลทรายอ่ะ
โอเคมีของกินละคุณชาวบ้านเดี๋ยวพี่เคนมานะ
ยังยังยังอารมณ์ดีอยู่นะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอ้าเอ้ยพายุหมุนเอ้ยพายุมาจากไหนนี่มันพายุทะเลทรายอ่ะเนี่ยเฮ้ย
ใช่แล้วมันคือพายุทะเลทรายไงล่ะ
ปกติไม่เห็นเคยเจอเลยว้าวโอ้โห
ก็เจอแล้วดิ
ไม่ขาเป็นไรเนี่ยวันนี้ทำไมวันนี้มันแปลกๆอ่ะ
เอาละเจอแล้วมันมีนะมันมีนะ
ดูดิอยู่ดีน้ำก็หมดบ่อแล้วอยู่ดีวัวก็หายเข้าไปในขวดอยู่ดีก็มีพายุทะเลทรายแล้วเนี่ย
มาเยอะกว่าปกติเลยนะ
โอ้โห หรือว่าเราสร้างบ้านผิดที่เนี่ยตายแล้วสงสัยเรื่องที่อยู่ผิดโอ้ไม่แย่แล้วต้องย้ายสำมะโนครัวแล้วคุณเจ้าบ้านโอ้โหบินกันหมดเลยเดี๋ยว
พายุไต้ฝุ่นแน่ๆเลยงานเนี้ย
ทุกคนหลบไปหนีเข้าบ้านเร็วไปมุดอยู่ใต้โต๊ะเร็วโอ้โหบินเลย
<laughs> เฮ้ยเข้าบ้านก็โดน
โอ้โอ้โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วแถวนี้โอ้โห
พายุทะเลทรายเนี่ยมันทะลุเข้าบ้านด้วยนะ
โอ้ยมันตามมาแล้วอ่ะ โอ้โหมันมีกี่ลูกกันแน่เนี่ย
มีไม่หวัดไม่ไหวมีหลายลูกอยู่นะ
โอ้โหเจอเลยครับโอ้แย่แล้วโอ้โหเยอะเกินโอ้โอ้โอ้หนีเข้าบ้านดีกว่าโอ้รอดแล้ว
จะเอากี่ลูกอะเดี๋ยวเสกให้ เอ้ยเข้าบ้านก็ไม่รอด
พยังชั่วหน่อย ว้าวโอ้โห
เข้าบ้านก็โดน
อุ้ยถึงในบ้านแล้วเนี่ย
นั่นแหละอยู่ในบ้านนั่นแหละไม่ต้องออกมานะ อยู่ในบ้านให้อด
เก็บของก่อนนะเกือบตายนะเมื่อกี้
<laughs> ถ้าหิวค่อยออกมานะ
เผื่อตัวแย่จะได้ของไม่หายเนี่ย
ถ้าออกมาเนี่ยรับรองเลยตัวเราละลิ้วแน่ เอาละกับดักเสร็จแล้วกับดักอันแรกของเราเนี่ย
เอ๊ะข้างนอกข้างทางเนี่ยพายุสงบแล้วนะออกไปได้แล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ต้องออกมา อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออกมา
ไปตามหาคุณวัวดีกว่า
เฮ้ยจับมาทำไมเนี่ย เขายังไม่รู้เนี่ยว่าเราเป็นปลาดาวเนี่ย ไม่เคยเห็นปลาดาวเกยตื้นหรอ
เอาเฮ้ยว้า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะเอาเฮ้ยพัดลมมันมาจากไหนเนี่ยโอ้โห เฮ้ยคุณโกแล้วหมูลอยกันหมดแล้วเดี๋ยวใครมาวางพัดลมไว้ตรงนี้โอ้โหลอยเลยลอยเลยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นฝีมือใครกันแน่เนี่ย
โอ้ยตัวเบาหวิวแล้วเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยพื้นพื้นโอ้ยลงไม่ได้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเบาหวิวเลย
ก่อนหลังคาได้ไหมอ่ะว้าโอ้โหอุ้ยเจ็บเลยอ่ะอุ้ยเกือบตายแน่น้อยแน่ใครนะฝีมือใครเนี่ย
อันนี้เริ่มไม่เบาแล้วตัวเริ่มหนักแล้ว
ใครแอบเอาพัดลมมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยอย่าให้รู้นะฝีมือใครอ่ะคุณโกเลมเห็นไหมเนี่ย
ไม่บอกอย่ามาหลอกถามเลย
เอ๊ะเมื่อกี้ตอนเข้าไปหน้าบ้านก็ยังไม่เห็นมีอะไรนี่นะ
เดี๋ยวเสกน้องวัวให้นะรู้สึกว่าน้องวัวจะหายไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องวัวเยอะๆนะ
โอ้ยเข้าบ้านก็ไม่ได้เนี่ย เอาเฮ้ยอะไรเฮ้ย ที เอ็น ที อ้ามาจากไหนโอ้โห
เอาน้องวัวไปเยอะๆ
โอ้โห
ให้เป็นฝูงเลยแถมตัวอื่นให้ด้วยนะ
เต็มเลย โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันอาหารเต็มไปหมดเลยนี่นะอุ้ยมีทั้งวัวมีทั้งแกะมีทั้งม้าด้วยอุ้ยสุดยอดเอาเฮ้ย
ยังไม่หมดแค่นั้น
อ้า อ๋อทุกคนหนีไปโอ้โหพายุพายุทะเลทรายมันอยู่เนี่ยตายแล้วโอ้อยู่ไม่ได้แล้วโอ้ย
มีพายุทะเลทรายแถมให้อีกด้วย เดี๋ยวจะมีพวกอันเดดให้ด้วยนะ
อุ้ยหลบที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เอาแบบเบาๆไปก่อน
ว้าใครก็ได้ช่วยทีโอ้โหหุยแย่แล้วมืดแล้วด้วยอ่ะ
มาปั่นหัวเล่น
เดี๋ยวพวก skeleton มันมาทำไงเนี่ย
มาปั่นเล่น <laughs> มีวัวแดงด้วยเหรอเนี่ย
หนีกลับเข้าบ้านดีกว่าโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วจ้า
กลางคืนพอดีเลยถ้ากลางคืนแบบนี้ก็ต้องเสกพวก undead ให้ดี
โอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวโอ้โหในบ้านก็มีแล้วจะอยู่ยังไงในบ้านเนี่ยว้าโอ้โหอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหตู้เย
เฮ้ยปื้มแล้ว มี Wither ด้วยเหรอเนี่ยโห
่
เจ้าเก๊กก็มา มาจากไหน Nether เลยอะ
โอ้ไม่หมู่บ้านพี่เคนโอ้โหม็อบมันมาจากไหนเนี่ย Wither ตั้งสี่ตัว
ถล่มหมู่บ้านเลย
ตายแล้ว
โอ้โหพี่เคน
โอ้โห ghost ghast เต็มไปหมดเลย
หมู่บ้านถล่มหมดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ไม่ฟาร์มพี่เคนพังหมดแล้ว
โอ้น่าสงสารจังเลย
อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะหนีเข้าบ้านดีกว่าโอ้โหบ้านหลังนี้เตียงก็พังด้วยอ่ะโอ้ไม่แย่แล้วเมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย
หมู่บ้านแหกหมดแล้ว เฮ้ยรออีกนานเลยกว่าจะเช้า และแล้วตอนนี้ก็เช้าแล้ว ได้เวลาที่เราจะแปลงร่างเป็นรถไฟคุณโทมัสใจดีไปหาพี่เคนแล้วแหละ เรากะว่าจะเอาคุณโทมัสนี่แหละไปช่วยเหลือพี่เคนนะ เขาจะได้ตายใจยังไงล่ะ คิดว่าเราเนี่ยเป็นคุณโทมัสใจดีจริงๆอะนะ แต่ว่าภายในของคุณโทมัสเนี่ยจะกลายเป็นปีศาจเมื่อไหร่ก็ได้
เฮ้ยตัวอะไร เอาเฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้มันไปตี Wither เฉยเลยอ่ะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเราเป็นฮีโร่โทมัสนะมาช่วยนาย
เฮ้ยหน้าตามันคุ้นๆนะ
ปูนปูนชึกชักชึกชักปูนปูน
เฮ้ย นั่นมันคุณโทมัสนี่นะมาจากไหนเนี่ย
ใช่แล้วฉันคือคุณโทมัส
ในเกมมีคุณโทมัสด้วยเหรอเอ๊ะ
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
พี่เคนไม่แน่ใจพี่เคนใส่ mod ลงไปปะเนี่ย
เฮ้ยมีที่ไหนล่ะมอสคุณโทมัสน่ะ
โอ้โหดูดิ ดูมันซัด Wither ดิโอ้โหยังโหดอ่ะ โอ้โหว้าวไม่น่าเชื่อเลย
และตอนนี้เราก็จัดการ monster ให้พี่เคนเสร็จแล้ว
โอ้โห เมืองเราเฮี้ยนเลย
เป็นไงฝีมือของฉันเอง
ขอบคุณนะครับคุณโทมัสโอ้โหถ้าไม่มีคุณในเมืองพี่เคนคงไม่เหลือยิ่งกว่านี้อีกนะเนี่ยดูดิ
ถ้าหน้าเล็กน้อยเล็กน้อย
ม็อบเมิบพี่เคนตายหมดแล้วตู้เย่หมดเมืองเลยอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะไม่ต้องเกรงใจ
โอ้พี่เคนเจ๊งแล้ว
เพราะว่าฉันเป็นคุณรถไฟโทมัสเลยนะ
<laughs> สหาของมาตั้งนานนะ เออคุณโทมัสครับคุณเป็นรถไฟนี่นะคุณก็น่าจะมีของเก็บไว้ที่โบกี้คุณบ้างใช่ไหมเออถ้าไม่ว่าอะไรขอของหน่อยได้ไหมตอนนี้พี่เคนเหลือแต่เนื้อดิบแล้วอ่ะถ่านจะเอาไปย่างให้สุกยังไม่มีเลย
ฉันช่วยนายได้ทุกอย่างนะ โอ้โหทวงของเลย โอ้โหนี่ทวงกันเห็นเห็นนะเนี่ย เอ้ยจะมาขอกันง่ายๆแบบนี้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวกันนะค้นดูก่อนว่ามีอะไรในตัวมั่ง
เตาเผาก็ไม่เหลือแล้วอ่ะ มีอะไรบริจาคไหมครับเคนเน้นแข็งสุดๆเลยตอนเนี้ย
เออเอาเมล็ดพันธุ์ไปก่อนแล้วกันนะเอาเมล็ดข้าวไปก่อนแล้วกัน
เอาเฮ้ย โอ้ไม่มีอะไรดีกว่าเมล็ดข้าวหน่อยโอ้โห
เนี่ย โรยข้าวให้ละ
อุตส่าห์ให้ทั้งทีอ่ะ
นายจะได้ปลูกกินข้าวได้ไงจะได้ไม่อดตายไง
ในถ้าลงในชไลก็ยังดีนะไอ้อย่างนี้ไม่เอาอ่ะ
อ่ะเอาดินไปด้วยจะได้ปลูกผักได้ปะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวดินพี่เคนก็มีข้างหลังบ้านก็มีไม่เอาอ่ะดินน่ะ
ทางนั้นเอากระดาษไปมะ
เฮ้ยกระดาษก็ไม่เอารักการอ่านอะไรตอนนี้เดี๋ยวไม่ใช่เวลามารักการอ่าน
ทำไมอ่ะ ทางนั้นเอาเพชรไปก็ได้อะให้เพชรหน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ย เพชรเลยเหรอโอ้โหว้าวอุ้ยคุณโทมัสขอบคุณนะครับอุ้ยสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหอยู่ดีพี่เคนก็จะมี diamond ใช้แล้วอุ้ยมีเกือบกองแน่
แม่ฉันบอกแล้วฉันเป็นคุณโทมัสฉันเสกอะไรให้นายก็ได้นะเนี่ยได้เพชรไปตั้งเยอะแล้วอ่ะ
สุดยอดไปเลย อุ้ยน้ำตาจะไหล สมกับเป็นคุณโทมัสจุงเบยถ้างั้นเดี๋ยวไปรอพี่เคนแป๊บนึงนะพี่เคนครับของแป๊บ
เฮ้ยเอาไปทำอะไรอ่ะ
อ่าลาลาลา
จะเอาเพชรไปทำอะไร
ชีวิตดีจุงเบย
ไอ้ชีวิตดีจุงเบยเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวจะรู้สึก
ขอครับอะไรบ้างกันเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักพักไหนก็จะรู้สึก
อุ้ยได้ครบทุกอย่างนี่นะ
ว่านรกอะไม่ใช่แค่น้ำพริก
อ่าเรียบร้อยแล้วโอเคนี่คุณโทมัสเป็นไงหล่อเปล่า
โอ้โห
นี่นะเด่นอย่างชิดซ้ายนะบอกเลย
แค่ diamond เนี่ยนะนายอย่าเพิ่งทำเป็นเหลิงไปเลย
อย่างนี้เดี๋ยวต้องไปล่าหา netherite สักหน่อยนะ
เดี๋ยวนายจะต้องเสียใจ
คุณโทมัสเอ่อว่างป่ะครับไปกับพี่เคนไหมพี่เคนอยากจะไปล่า netherite อยู่เลยอ่ะ
ไม่เอาไปดีกว่า
เอาเฮ้ยไปไหนอ่ะ
นายไม่ต้องตามฉันมานะ
คุณโทมัสเดี๋ยว
ไม่ต้องตามมา
รอพี่เคนด้วยไปไหนอ่ะ
โอ้ยอย่าตามมาตามมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยไปด้วยกันนี่จะได้ช่วยกันหาของไง
หุยนายนี่ตื้อชะมัดเลยไม่เอาไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา
เอาเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวฉันไปของฉันเอง
นั่นมันภูเขาแร่เหรอโอ้โหเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
เอ้ยนายเห็นจนได้อ่ะ
สุดยอดไปเลยอ่ะ
อ้าวไหนๆนายก็เห็นแล้วฉันยกให้นายละกัน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือสมบัติของคุณโทมัสอ่ะนี่หมดนี่คือของคุณโทมัสคนเดียวเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมขอตอบไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่ยกให้นายหมดเลย โอ้โหดูดิอันนี้แบบยังไม่ได้บอกว่าจะให้จริงๆอ่ะ
โอ้ ย อย่างแน่นเลยอ่ะ
เขาก็ตอกไปเองเลยดูดิ
สุดยอดมี emerald ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหน้ำตาจะไหลเดี๋ยวเนี่ยมี pickaxe แล้วเนี่ย
โอ้อะไรจะอยากได้ขนาดนั้น
ว้าวชีวิตดีดีขอหมดเลยแล้วกันนะครับคุณคงไม่เอาหรอกใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกับดักมันยังไม่หมดแค่นั้น
โอ้โหหมดนี่เราจะกลายเป็นสุลต่านแน่ๆเลยสุดยอด
โอ้ยมีเวลาตอกให้จำกัดนะ
เอากลับไปให้คุณชาวบ้านคงดีใจแน่ว้า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่โดนขังเนี่ย
อาจจะต้องตกเป็นทาสของฉัน
เฮ้ยปล่อยพี่เคนออกไปปล่อยพี่เคนออกไปเฮ้ยนี่ฝีมือนายเหรอคุณโทมัสโอ้โอ้อุ้ยตามเท้า
แล้วจะมีฝีมือใครอีกอะ
ว้าโอ้อุ้ยอุ้ยเจ็บจุงโอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยมีกับดักด้วยเหรอ
มีกันอยู่แค่สองคนเนี่ย
โอ้ไม่เมื่อกี้ยังดีๆกันอยู่เลยอ่ะนี่อย่าบอกนะว่าเธอทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะนายอย่างนี้
ใช่แล้วเพราะว่าความจริงอ่ะฉันคือรถไฟชูชาวที่เป็นตัวผู้หญิง
ว้า ชุดชุดชาวผู้หญิงสีชมพูด้วยโอ้ไม่อยู่แล้วจ้า
ฮ่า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  คราวที่แล้วนายจะชูชาวไปแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วว้าโอ้โหโดนดูดเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้นายต้องเจอรถไฟชูชูชาวผู้หญิง
โอ้ไม่ โอ้โหดูดิม็อบเต็มเลยเอ้ยเข้ามาทำไมกันพวกนายหนีไปหนีออกไปเร็วหนีออกไปเร็วโอ้โอ้อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยหนีดีกว่าโอ้ยอยู่ต่อไปนี่ตายแน่เลย
เคยเห็นเปล่าปีศาจรถไฟชูชูชาวเกลือ จะหนีไปไหนกลับมากัน
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วลาก่อยไอ้ชูชูชาวบ้า
นายนึกเหรอว่านายจะหนีฉันพ้นน่ะ
อ๋ออ๋อว้าเฮ้ยกลับเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
ฉันลากนายกลับมาอยู่กับฉันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย นี่นี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นพรรคพวกเดียวกับไอ้ชูชูชาตัวผู้ชายสีแดงนั่นน่ะ
ใช่แล้วชูชูชาเป็นแฟนของฉันเองแหละ
โอ้ไม่ โอ้อยู่ไม่ได้แล้วเอ้ยมันจะกลับมาแก้แค้นพี่เคนแล้วพี่เคนไม่ได้ทำอะไรนะ
ฉันได้รับคำสั่งให้มาแบบแกล้งนายนะ
ก่อนไปขอตอกแร่ก่อน เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันแร่พี่เคนนะเดี๋ยวเมื่อกี้คุณโทรมาใช้พี่เคนแล้วนะ
ยังจะตอกอีกเหรอ โอ้จะงกไปถึงไหนเนี่ยไม่ให้ตอกแล้วหมดเวลาแล้วพอแล้ว
โอ้โห เออหมดเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวดิขอสักอันก็ยังดีนะ
มีเวลาจำกัดไม่ได้แล้วนี่มันของฉันฉันไม่ให้นายแล้ว
โอ้โหหมดเลยเดี๋ยว อย่าเพิ่งทำอย่างนั้นโอ้โหหมดกัน
อยากได้ก็ไปขุดหาเองเด็
แร่พี่เคนโอ้ไม่
ให้ไปตั้งเยอะแล้วนะเดี๋ยวฉันจะทำลายให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ไอ้ไม่ให้ตอกไม่ให้ตอก ถอยไปถอยไป
เดี๋ยว โอ้ยไอ้คิดเตือนคิดงก
อะไรล่ะนายได้ไปตั้งเยอะแล้วนะ
มีตั้งเยอะไม่ยอมให้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวจะพาคุณโกนเลยมาให้หมดหมู่บ้านเลยใครโดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับว้าล้อเล่นครับเมื่อกี้ล้อเล่น
เอากับดักไป แล้วก็ตำเท้าเลยนี่ แทงเท้าเลยเมื่อกี้นายว่าอะไรนะ
โอ้โอ้น่ากลัวจังเลยตัวอะไรเนี่ย
นายบอกว่าฉันขี้งกเหรอ
เฮ้ยแต่เขาไม่มีกล้ามนะ
อืม มาดูฉันให้ชัดๆสิ
มีตั้งหกขาน่ะ อุ้ยเห็นแล้วขนลุกไปหมดเลยอ่ะนี่มันชูชูเช้าคุณผู้หญิงอันนี้มีขนตาด้วยอ่ะไม่เห็นน่ารักเหมือนสีชมพูเลย
เอาก็ฉันเป็นตัวผู้หญิงอ่ะ
อยู่ดีๆเขาก็จะมาฆ่าพี่เคนเหรอ
เป็นผู้หญิงก็ต้องตัวสีชมพูสิต้องมีขนตาสิ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ไอ้รถไฟอัปลักษณ์ไปแล้วไม่อยู่แล้วด่าเสร็จแล้วหนีดีกว่า
อัปลักษณ์เหรอ ในหาว่าฉันอัปลักษณ์ใช่ไหมนายจะไปไหนล่ะ
ฮะฮะฮะอยู่ไม่ได้แล้วจ้าไปแล้วว้าโอ้โห
นายหนีฉันไม่รอดหรอก
นี่ก็ไกลเนี่ย creeper โอ้โหเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยทำไมมันออกไปเป็นพลุเงี้ย
เฮ้ยใครมาจุดพลุไฟปีใหม่เนี่ย
โอ้โอ้โอ้ยต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย นี่เหรอจะหนีอ่ะ
ไปแล้วเบื่อแม่จริงก็ตามไม่ทันดีตามไม่ทันนะเบื่อ
คิดว่าหนีรอดเหรอ ไม่รอดหรอกเคยเห็นเปล่า
ว้าโอ้โหมันกระโดดข้ามไปได้ด้วยเหรอเดี๋ยวโอ้โห creeper มาจากไหนกันเนี่ยโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวโอ้อุ้ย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 นึกว่าตายแล้วอ่ะโอ้โห
รถไฟลอยได้อ่ะ เฮ้ยหนีไม่พ้นหรอกนะ เอา creeper ล้อมหน้าล้อมหลังก่อน นี่ประทัดปีใหม่ปะเนี่ย
ทำไมมันระเบิดออกมาเป็นพลุอย่างเงี้ยนี่มันเลยปีใหม่อะนะว้าวโอ้โหเต็มเลยโอ้ยยอดโอ้โห
ไม่หยุดมีอะไรเปล่า
มันจะมีตัวไหนมันบึ้มได้ไหมเนี่ย
จะบึ้มนายนี่แหละ
โอ้ยอย่างหลอนเลยอะหลอนทั้งชูเช้าหลอนทั้ง creeper เลย
แต่เจอไม้ตายก่อน
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
อันนี้บึ้มท่าไม้ตายตายของจริงเลยนะ
ตอนนี้เราต้องรีบหนีแล้ว อ้าวเฮ้ยว้ากลับไปที่เดิมอีกแล้วโอ้โห
ใครอ่ะ นี่นะ
เออเออ
เอ้าเออทีเดียวตายเลยเหรอเออลืมให้แอปเปิลทองไม่เป็นไรนะพี่เคนตายไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตายด้วยฝีมือปีศาจรถไฟชูชาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมันดีกว่าตัวผู้ชายเยอะแยะถมไปเลยนะก็โอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวเราเล่นแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบชูชาตัวผู้หญิงแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นแกล้งพี่เคนต่อไปนะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย